คฤหาสน์ 40 ล้าน นิกกี้ ณฉัตร ยกให้ก้อยก่อนแต่ง ไม่สนคนมองอยู่ก่อนแต่ง คฤหาสน์ 40 ล้าน นิกกี้ ณฉัตร ยกให้ก้อยนอนสบายบนกองเงิน หลังจากที่เรามานานแสนนานตอนนี้บ้านของนิกกี้ ณฉัตรก็เสร็จสำเร็จสมบูรณ์เสียทีมา พร้อมกับความจัดเต็มในราคากว่า 40 ล้านบาท ซึ่งเมื่อ 4 พฤษภาคม 2565 นิกกี้ก็ออกมาเปิดบ้านให้ทุกคนได้ดูผ่านช่องนิกกี้ ณฉัตรจัดเต็มเวอร์ ฮ่าฮ่า ทั้งนี้ตอนนี้บ้านของนิกกี้เสร็จไปประมาณ 80-95 เหลือเพียงนิดเดียวเท่านั้น โดยที่ข้างนอกบ้านจะเป็นสีน้ำตาลเน้นความเรียบง่าย นิกกี้เลยไปขอ interior ว่าอยากได้โถงข้างในเป็นสีดำแล้ว พอตกแต่งออกมาก็ออกมาสวยสมใจจริง ฮ่าฮ่า นอกจากนี้ในโถงยังมีภาพวาดของศิลปินมคริงที่ตอนช่วงโควิด-19 นิกกี้และก้อยได้ดูหนังเรื่อง The Godfather และชอบมาก และเป็นช่วงที่หนังเรื่องนี้ครบรอบ 50 ปีเลยไปบอกศิลปินให้ช่วยวาด ให้แต่ในส่วนของราคานั้น ไม่สามารถบอกได้แป๊ะๆว่าเท่าไหร่ บอกได้แค่คร่าวๆว่าหลักแสน ในส่วนของห้องครัวนั้น ยังไม่เสร็จสมบูรณ์สักเท่าไหร่แต่มีอุปกรณ์ครบทั้งตู้เย็นเตาอบ ส่วนในห้องทำงานนั้น ทำโทนดำตัดกับน้ำเงิน และมีมุมไลฟ์ที่ใช้ถ่ายรายการและทำงานรับรีวิวของก้อยได้ด้วย นอกจากนี้ในบ้านยังมีลิฟต์ และมีสวนลอยฟ้าที่ใช้เป็นที่รับประทานอาหารได้ และห้องที่ภูมิใจนำเสนอมากๆ ก็คือห้องรับแขกที่ใช้ทั้งรับแขกดูหนัง ซึ่งในห้องก็มีโต๊ะอาหารบาร์และมองทะลุออกไปเห็นระเบียบด้านนอก ส่วนพรมในห้องรับแขกก็นำเข้ามาจากเบลเยียม และสุดท้ายคือห้องนอน master ของนิกกี้ที่เป็นการตกแต่ง โดยใช้สีดำข้างบนปูเป็นกระจกเงาสีดำ และตัดด้วยหินอ่อนผิวด้าน ซึ่งจากการแนะนำของคุณฉัตร interior ที่แนะนำมาแบบนี้ก็ได้ห้องนอน master ออกมาสวยลงตัวและซ่อนไฟตามเส้น แถมที่เด็ดอยู่ที่ฟูกนอนห้องนี้ราคา 500,000 บาท ทำเอานิกกี้นอนตื่นสายไปทำงานเลยทีเดียว แต่ล่าสุดหนุ่มนิกกี้ก็ได้เปิดเผยถึงเรื่องราวที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อนว่ากว่าที่เจ้าตัวจะมีชื่อเสียงเงินทองอย่างเช่นทุกวันนี้ กว่าจะซื้อบ้านราคาสูงถึง 40 ล้าน เจ้าตัวเคยใช้ชีวิตในแฟลตเช่าห้องเดือนและ 1,200 บาทอยู่กันทั้งหมด 5 ชีวิต